เจ็บแล้ว
เกี่ยวแค่เดบอล ก็เลยถือคติว่าห้าร้อยขั้นแล้วต้องปิดคลิปนะ <laughs> พอเลยห้าร้อยนะ ขอตัวออกจากไลฟ์สดก่อนนะคะ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ตาตาก็เริ่ม เป็นปกตินะคะถ้าล้างล้างต่อเนื่อง
อืม คุณตามมาเองนะครับจะดื้อไม่ได้นะต้องนิ่งๆนะ เด็กๆ
ตามไปดูไลฟ์สดพี่เสือต่อนะคะพี่เสือไลฟ์สด ตากับมึน
จะซุ่มขี้ดื้อ
เจ๊มา มาตรวจงาน
ที่อะไร
อาถุงอ่ะถุงปุ๋ยอ่ะ บอกเข่งก็ถุงปุ๋ยเท่านั้นล่ะ เอ๊ะทุตะเคงอ่ะหนู แล้วตะกร้าที่โทษล่ะหนู ตะกร้ามาวางไว้แล้วก็ยกขึ้นเอาไปถิ่มแล้วจะมาวางไว้ตะกร้าไงสองอันน่ะ พ่อพ่อสองอันสี่สาม
เออตะกร้าเลยเนาะ
เออตะกร้าดีกว่าไปเทเอาเลยน่ะหนูว่า
แต่ละตัว
ตะกร้าไงมี
จะดื้อๆเท่านั้นเลยฮะ ชื่นใจ เอฟซีบอกสุด เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตีกันแล้วครับโอ้โหเฮ้ยอาทิตย์หนึ่งมาแล้วเออเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย วายเจ็บขา เจ็บขาเป็นยังเจ็บขานะเบิร์ด โอ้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 ขานักเรียนก็เลยขาหลังเจ็บขา เตะเล็กแล้ววะ เออ เฮ้ยเฮ้ยเจ็บขาเออขาหลัง นักเรียนขาหลังเจ็บขานะ น่า กินเตี๋ยวเด้อ เดือดแล้วเดือดแล้วเมื่อกี้เลยตอนเช้านี่ เฮ้ยเฮ้ย จ่อยเดินมาชะงับชะงับชะงับนักเลงเจ็บขา
มันหนักมัน
นักเลงเจ็บขาครับ
มันมีทุกอัน
นักเลงขาเจ็บ
อันนี้ขยะ เอ๊ะเธอนี่ไปไหนวะโอ้ย
อืม ถือซะว่าวันนี้ออกกำลังกายไปในตัวนะ เดินไปแล้วก็เดินมา เดินมาแล้วก็เดินไป ชื่นนี่แบบกินเอากินเอาชื่นอะ ดูเจ๊เจ๊ไพเจ๊ไพไปกินต้าหมากละ เจ๊ไพจะกินต้าหมากกับเจ๊ไพอะ โอ้ย เจ๊ไพเซเอาเซกออกวะ ไปผุนเลยผุน ต้องพาเดินนะครับ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวก็ผูกขานะครับไปเอา เอ่อ ที่ผูกมาอยู่นะ หืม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  ชื่นใจ เอ้าภาพไม่ชัดเหรอฮะ เอ่อ ชัดเลยครับ อ่าชัดแล้วใช่ไหม โอเคครับ ก็เอามาเล่นเฉยๆครับจริงๆบางทีก็ไม่ได้เอามาหมดแล้ว แค่ บางทีก็ไม่ได้เอามาบางทีก็เอามาครับแล้วแต่โอกาสนะครับ อ่าแต่ว่าเอามา ก็ดีนะผมว่าได้เดินช้างก็ได้เดินด้วย เดินไปเดินมาก็วันหนึ่งพอดีอะ อ๋อก็มีคน เก็บเยอะครับไม่ต้องห่วงครับ โอ้ยอินเทอร์เน็ตทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ เอ้ยนี่ต่อหน้าต่อตาเลยนะนี่ ฮะ ต่อหน้าต่อตาเลยนะนี่ เออ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวรอควานมาก่อน เสียงเสียง บอกเดี๋ยวไปจิกกล้วยกัน เย้ ลุ้นแล้วลุ้นแล้วไอ้เชยลุ้นแล้ว ไอ้ชื่นเฮ็ดลุ้นแล้วบอกชื่น โอ้ชื่นเฮ็ดลุ้นแล้วพี่น้อง ไหนดูหลักฐานหน่อย โอ้
ออกไซ
เฮ้ย ออกใส่นี้มาถึงแล้วเออ
แม่แม่ไม่ต้องลาดแม่มันแห้งเอง เออลาดนี่มันเป็นน้ำ
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ หิวน้ำหิวน้ำ โอ้อยากเห็นยังกันดอกนี่ มีไม่ค่อยดีกับเจไผ่บัว ผักบัว บัว บัวแล้วบัวอีกนะบัว บัว เออ โอ้โหโอ้โหโอ้โห นั่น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 ไปหา ไปหาเฮ็ดแม่อีกนั่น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  ซุ่มนี่แม่ เตะจากบาทเบิ้งนะเจ๊ นั่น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  โอ้เหยียบเบิ้งนะ หางอีกหางอีกหางอีก เออฮึบเออฮึบ เออโอ้ยแต่ละตัวแต่ละองค์แต่ละท่าน เอาแล้วหาเรื่องกันแล้วตีกันแล้ว เฮ้ยเอาแล้วอุ้ย เอ้ยเอ้ยพี่น้อง โอ้ย คือวุ่นวายหุ่นปุ่นตัวไหนก็สิปีนตัวนี้ก็สิงัด เออ อยู่ไม่สุขเลยเลย เออ วุ่นวายแห้งพี่น้อง เอ๊ะ คอยละงึดพี่น้องเอ้ยปวดหัวแท่น บัวกินแต่ไม่ลูกบัว บอกผมจะไปสำรวจร้าน ผมจะไปสำรวจร้านก๋วยเตี๋ยว <laughs> คนกินเตี๋ยว ทำชีวิตหน่อย <laughs> เอฟซีบอกสงบสงบหน่อยลูกสงบสงบหน่อย บัวไอ้ชิดชิดเอากล้วยให้บัวกินนะ บัวมันจะห่างอ่ะลูกเอ้ย บัวว่าห่าง ประมาณบอกเล็กหนึ่ง เส้นเล็กหนึ่ง อืม โอ้ยนายพลมาแล้วครับ นายพลมาแล้วครับของแท้มาแล้ว สิงเอาน้ำให้ชื่นใจกินนะ ช่างก็มาทำห้องน้ำ โยนโยนให้เจอยู่นะนน เอฟ ซี บอกว่าคาดว่าประตูบัว ยังอีกไม่นาน อ๋อนี่ลบลบออกแล้วครับ ลบเหลี่ยมออกแล้วครับช่างเขาเจีย เจียข้างๆออกแล้วนะ ไม่ให้มันคมฮะ โอ้ยตัวกินจุมาแล้วเอฟเจ๊บอกจัดมันเลย จัดมันเลย
ได้แล้ว นี่คนแรกเลยครับ คนแรกเลย
เออ เอฟ ซี ชื่นใจเอาไปแล้วประตูหนึ่งบัวก็ประตูหนึ่งอะ ผมว่าประตูมันต้องใช้เหล็กขนาดเดียวกันนะ ต้องให้ช่างทำใหม่ละประตูขนาดที่มัน เออ ขนาดเดียวกันนะ เหล็กมันถึงจะหนา
ยังไม่ได้จ่ายค่าหมวก
จ้า อันนี้ต้องถามสิ่งเลยนะ ชื่นเองอยู่ข้างหลังอะชื่นอย่าดื้อลูก ไม่เอาเส้นไม่เอางอกไม่เอาหมูไม่เอาแล้วใช่ไหม เอ้ยนะคือบันเทิงสินเถอะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูระบบน้ำนะโอ้โห เอาบัวกินน้ำลูกอ่ะ อ่ะ เอาข้างล่างอะไรอ่ะเนี่ย ไอ้ยอ แต่ก่อนเจ๊เขาไปอยู่บนสวนนงนุชเขาก็อยู่อย่างเงี้ย ตอนเย็นก็กลับมา เอ่อ กลับมาอยู่บ้าน ตอนเช้าก็เดินขึ้นไป บัวบานก็เดินไปกับแม่ ชื่นใจก็เดินไปกับแม่ อย่าแย่งกัน อืม ชื่นใจบอกไม่มีอะไรโยนครับ ได้ครับ ได้ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ครับ แล้วก็ จะนำคำ เอ่อ เขาเรียกอะไร เอ่อ แนะนำมาแก้ไขนะฮะ จะเข้าผ่านเจ๊ไปยังไงเนี่ย เดี๋ยวลอง ลองดูนะ เวลาน้ำไหลไปมันก็จะไหลไม่ถึงกันนะ นี่ครับ เวลาน้ำไหลไปมันก็จะไหล ไปลงตรงหน้าชื่อนะ นี่ครับ ไหลไปฝั่งนี้ไหลไปฝั่งนู้นนะ อาบน้ำไหมลูก บัว อาบน้ำไหมลูกบัว มันหนาว ไม่อาบหรอก มันหนาวจริง หนาวจริงวันเนี้ย เดี๋ยวเอาไปให้เจ๊กินน้ำก่อน <laughs> ชื่นบอกชื่นจะล้าง ชื่นจะเป็นเด็กล้างถ้วยล้างจาน เจ๊บอกฉันจะกินก๋วยเตี๋ยว เจ๊มาเจ๊กินน้ำเอา เจ๊ มาเจ๊กินน้ำเร็ว เจ๊กินน้ำเจ๊ วันนี้เขามีงานอะไรช้างนี่แหละอยู่ที่วังทะลุผมจะไปถ่ายอยู่ มาเร็ว อ่าเจ๊ไม่หิวน้ำอ่ะ เจ๊ไม่กินน้ำอ่ะฉันไม่หิวน้ำ ฉันหิวกิน โอ้โหหมุนไอ้แย่ครับวันนี้ บอกเลย หมุน เอาสักใบมาวะฮึสางง่ายยากมากพี่น้อง ฮะสิงเอาเอาไปใส่ ฮะ อือ เบิ้งเบิ้งไอ้สายยางไงลืม
สักใบค่ะ ฮะ พ่อพายสักใบ
สักใบสักใบ เออ ดูงา ยาวกว่าทองใบ
เออเนาะเป็นว่างานสมบูรณ์ บัวบานเราจะเป็นแบบ
จักเมตรครับนี่ สองเมตรได้อยู่สามเมตรหรือวะ
แล้วทำไมมันดำๆทำไม
มีหน้าไหมหน้า
แต่ว่าไม่ค่อยได้ตัด เงา
มันหนักอ่ะ
ของกวยกวยเจียงครับช่องกวยเจียงดูได้เลยนะ เขาไม่หนักหรอกครับเหมือนเราเหมือนนักเล่นกล้ามครับเขายกเวททุกวัน เราชินกับการยกทุกวันไง อุ้ย เจโสมาช่วยครับ มีผ้าอะไรปิดปิดปิดผมด้วย
แม่ปรุงต้มยำมา
ตายสิทธิ์นุ่งเข้มแท้แม่ปรุงปรุงให้กิน
นี่คืออะไร
อันนี้ก็เอาออกวะนี่แม่ เจ๊บอกดูครับ เอฟ ซี กินกินเอ่อ ก๋วยเตี๋ยวไป ก็จะเห็นช้างไป
แต่จะมีไซเค้กไหมอ่ะคงไม่มีนะ กินไปไซเค้กไปนะ
เออ โอเคประมาณนี้ผมขอกินข้าวก่อนนะ เดี๋ยวจะไปปรุงเองขอกินข้าวก่อน เอฟ ซี ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ